รู้หรือไม่ว่ากรมธรรม์ของคุณเป็นขุมทรัพย์แบบมหาศาลเลยนะคะ วันนี้ KruPeung จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครที่มีกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของบริษัทใดก็แล้วแต่ ที่เป็นกรมธรรม์แบบ คุ้มครองชีวิตนะคะ 10 ปีขึ้นไปนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยก็คือจะใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ และทีนี้ที่ KruPeung บอกว่ามันเป็นขุมทรัพย์เป็นยังไงนะคะ นั่นก็คือวันนี้ถ้าเราส่งเบี้ยประกันนะคะ เป็นแบบรายปี แล้วเราส่งมา 2 ปีแล้วนะคะ พอขึ้นปีที่ 3 ค่ะ ความหมายก็คือว่าเราชำระเบี้ยรายปี ปีที่ 1 ใช่ไหมคะ ก็คือตอนที่เราสมัครก็ยังไม่ได้นับเป็น 1 ปีนะคะ ต้องเลยไป 12 เดือนก่อนนะคะ พอเราส่งเบี้ยประกันครั้งที่ 2 ของงวดรายปีนี่แหละค่ะ เขาถึงจะนับเป็น 1 ปีเต็ม และหลังจากนั้นก็ต้องรอไปอีก 12 เดือนนะคะ พอชำระเบี้ยนะคะ ครั้งที่ 3 ก็คือเราจะมีอายุกรมธรรม์เนี่ย 24 เดือนเต็มแล้วนะคะ แต่ถ้าใครส่งเป็นรายเดือนก็นับ 24 เดือนค่ะ นั่นหมายความว่ากรมธรรม์ฉบับนี้ของคุณนะคะ ก็จะมีมูลค่าเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งมูลค่านั้นนะคะ มีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือมูลค่าเวนคืนเงินสดค่ะ แบบที่ 2 มูลค่าใช้เงินสำเร็จ แบบที่ 3 ค่ะ มูลค่าขยายเวลา ซึ่งทั้ง 3 แบบนี้นะคะ มันแตกต่างกันค่ะ มูลค่าแรกคือมูลค่าเวนคืนเงินสด ยิ่งคุณนะคะ ถือกรมธรรม์มาจำนวนปีหลายๆ ปีเนี่ยนะคะ มูลค่านี้มันก็จะเพิ่มมากขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับอายุตอนที่เราทำด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับแบบประกันด้วยค่ะ ซึ่งเราจะใช้สิทธิ์มูลค่าเวนคืนเงินสดได้นะคะ ก็คือเรา ไม่ชำระเบี้ยต่อแล้วนะคะ เราอยากจะหยุดส่งแล้วนะคะ แล้วก็รับเงินสดคืนมาก้อนหนึ่งค่ะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ย KruPeung ไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้เงินเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับอีก 2 วิธีที่กำลังจะบอกค่ะ แต่วันนี้ KruPeung จะมาบอกในฐานะที่ให้ทุกคนนะคะ รู้ว่าความหมายของแต่ละมูลค่านั้นนะมันเป็นแบบไหนนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณากันนะคะว่า เอ๊ะ และถ้าเราจะใช้สิทธิ์จะใช้ยังไงกันบ้างนะคะ และมูลค่าอีก 2 อย่างที่ KruPeung กำลังจะพูดถึงเนี่ยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องปิดกรมธรรม์แต่ว่าเกิดมีปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือว่าอยากจะหยุดส่งนะคะ แต่ก็อยากจะได้ความคุ้มครองต่อ 2 แบบนี้จะตอบโจทย์ค่ะ คือหยุดส่งแต่ยังได้รับความคุ้มครองต่อนะคะสำหรับมูลค่าใช้เงินสำเร็จค่ะ ความหมายก็คือพอเราเปลี่ยนแปลงกรมธรรม์นะคะ ความคุ้มครองหรือทุนประกัน KruPeung ยกตัวอย่าง 1 ล้านบาทนะคะ สมมุติว่าเราทำทุนประกันเอาไว้เนี่ย1ล้านบาท พอเราใช้มูลค่าเงินสำเร็จปุ๊บนะคะ ทุนประกันเราจะถูกลดลงค่ะ ความหมายคือเราไม่ต้องส่งแต่ เขายังคุ้มครองเราต่อจนครบสัญญาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเหลืออีก 10 ปี 20 ปี หรือว่าตลอดชีพ กรมธรรม์ฉบับนี้จะให้ความคุ้มครองจนครบสัญญา แต่จะคุ้มครองแบบทุนประกันลดลงค่ะ จะลดลงเท่าไหร่นะคะ เราจะต้องเปิดหน้าตารางกรมธรรม์ดูค่ะ และสิทธินี้ก็คือถ้าลูกค้านะคะอยู่จนครบสัญญา ก็รับมูลค่าเงินสำเร็จไปค่ะ หรือว่าเสียชีวิตระหว่างสัญญาตั้งแต่เราทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็รับเงินมูลค่าเงินสำเร็จตัวนี้ไปเช่นเดียวกันค่ะ อยู่หรือตายรับมูลค่าเงินสำเร็จค่ะ เรามาดูมูลค่าตัวที่ 3 กันนะคะ เขาเรียกว่ามูลค่าขยายเวลาค่ะคำว่าขยายเวลาก็หมายถึงว่าพอเราเปลี่ยนแปลง นะคะ เปลี่ยนแปลงแบบขอใช้สิทธิ์มูลค่าขยายเวลากรมธรรม์ฉบับนี้จะคุ้มครองต่อไปนะคะ ที่ทุนประกันเท่าเดิมค่ะ ต่างจากเมื่อกี้นะ ทุนประกันเท่าเดิมสมมุติว่าทำไว้ 1 ล้านบาท ก็จะคุ้มครอง 1 ล้านบาทต่อค่ะ แต่อันเนี้ยมีอยู่ 2 อย่างคือเขาอาจจะคุ้มครองนะคะ ไปจนครบสัญญา ถ้าสัญญานั้นเป็นแบบสัญญาที่เป็นแบบสั้นนะคะ ไม่ใช่ตลอดชีพนะ ก็คือว่าจะคุ้มครองไปอีกแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่จะคุ้มครองไปอีกกี่ปี ก็ต้องดูในตารางกรมธรรม์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ คุ้มครองในวงเงินหรือทุนประกันเท่าเดิมค่ะ แล้วก็พอครบนะคะ พอครบ ตามที่ คุ้มครองไปแล้วเนี่ย แล้วผู้เอาประกันนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ ก็ถือว่าสิ้นสุดความคุ้มครองค่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะ ลองเปิดดูนะ เขาจะมีตารางแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ละบริษัทอาจจะดีไซน์ไม่เหมือนกันนะคะ แต่เนื้อหาข้างในเนี่ยจะคล้ายๆกันค่ะ คือจะบอกตารางมูลค่ากรมธรรม์ให้นะคะ ว่าเวนคืนเงินสดเนี่ยนะคะ ถ้าจะเวนคืนณปีที่เท่าไหร่ณสิ้นปีกรมธรรม์ที่เท่าไหร่นะคะ จะได้เงินเท่าไหร่เขาก็จะเขียนมาเป็นตัวเลขนะคะ ซึ่งตัวเลขตัวเดียวนะคะจะ บอกให้เรารู้ว่าถ้าทำทุนประกัน 1,000 แล้วเป็นตัวเลขเท่านี้แล้วเงินจะได้เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายนะคะKruPeungจะมีวิธีการคำนวณบอกให้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนนะ ว่าตารางกรมธรรม์จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ทีนี้บางแบบนะคะ เมื่อเรา ทำการเปลี่ยนแปลงเป็นใช้เงินสำเร็จนะคะ หรือเป็นแบบขยายเวลาก็แล้วแต่นะคะ บางแบบจะมีเงินคืนทันทีในขณะที่คุณทำเรื่องหยุดส่งนะคะ บางแบบนะKruPeungขอย้ำนะคะ เพราะว่าแต่ละแบบประกันนะคะ เขาจะ ให้มูลค่ากรมธรรม์เนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ ขึ้นอยู่กับทุนประกันอยู่กับอายุแล้วก็แบบประกันด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมาดูรายละเอียดในกรมธรรม์เท่านั้นนะคะ จะมาบอกปากเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนถ้าใครอยากรู้แล้วก็คิดไม่เป็นหรือดูไม่เป็นนะคะ ก็ให้ถามตัวแทนที่บริการคุณอยู่นะ แต่ถ้าไม่มีตัวแทนแล้วเนี่ยแล้วเรายังมีเล่มกรมธรรม์อยู่นะคะ สามารถโทรไปสอบถามที่ call center ของแต่ละบริษัทได้ เขาจะมี call center ดูแลบริการ หรืออยากจะได้ที่ปรึกษานะคะ ก็ inbox เข้ามาหา KruPeung ได้เลยค่ะ KruPeung สามารถที่จะดูกรมธรรม์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ทุกๆบริษัทเลยนะคะ ก็มันมีหลักการเดียวกันนะคะ สามารถดูได้เนาะทีนี้พอเราทราบแล้วว่ามันมีมูลค่ากรมธรรม์แบบนี้เกิดขึ้น และเราจะได้เงินคืนแบบไหนเท่าไหร่นะคะ เราลองมาดูวิธีการคำนวณกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างที่ทุนประกัน 1 ล้านนะคะ แล้วหยุดส่งปีที่ 8 ใช้สูตรทุนคูณมูลค่าหารด้วย 1,000 นะคะ มูลค่าเวนคืนเงินสดในตารางคือ 102 ค่ะ คูณ 1 ล้านหาร 1,000 นะคะ ได้มูลค่าออกมาคือ 102,000 บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าวิธีการคิดคำนวณ มูลค่ากรมธรรม์นั้นคิดยังไงนะคะ ทีนี้ ถ้าหากว่าเราอยากจะใช้สิทธิ์ไหนนะคะ เราก็ลองมาเปรียบเทียบดูตัวเลขที่มันได้ประโยชน์กับเรามากที่สุดนะคะ คือได้ความคุ้มครองยังคงอยู่ หรือถ้าใครขัดสนจริงๆ ก็อยากจะเวนคืนกรมธรรม์กลับไปก็ย่อมทำได้เหมือนกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่KruPeungอยากจะบอกว่ากรมธรรม์ของคุณเนี่ยยิ่งอยู่นานและยิ่งทำทุนประกันสูงๆนะคะ มูลค่าเวนคืนเงินสดเนี่ยยิ่งมีมากเท่าไหร่นะคะ คุณสามารถที่จะ กู้กรมธรรม์ได้ค่ะ สามารถยื่นเรื่องนะคะ กู้กรมธรรม์กับบริษัทที่คุณถือกรมธรรม์ฉบับนั้นนะคะ ยื่นกู้ได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีเอกสารหลักฐาน เอามาค้ำประกันนะคะ อันนี้ไม่ต้องเลยนะ เพราะว่าเรามีกรมธรรม์อยู่แล้ว เราสามารถใช้กรมธรรม์เนี่ยเป็นตัวค้ำประกันได้เลย เพียงแต่ยื่นแบบนะคะ แจ้งเจตจำนงไปนะคะ ว่าเราต้องการที่จะกู้กรมธรรม์แล้วจะกู้ได้เท่าไหร่ เรามาดูที่ตัวมูลค่าเวนคืนเงินสดเป็นหลักค่ะ สมมติว่ามูลค่าเวนคืนเงินสดมีตัวเลขเท่ากับ 10,000 นะคะ สมมุตินะ เท่ากับ 10,000 คุณสามารถที่จะกู้ได้ 70% ค่ะ คือกู้ได้ 7,000 เพราะว่ามันจะยังคงมูลค่าเหลือไว้ในกรมธรรม์เพราะกรมธรรม์ฉบับนี้มันยังไม่ถูกปิดนะ ก็คือคุณสามารถกู้เอาเงินสดไปใช้ก่อนได้ค่ะ ซึ่งดอกเบี้ยก็ถูกมากๆเลยนะคะ เราลองเปิดเข้าไปดูในกรมธรรม์ในหมวดของเงินกู้นะคะ ซึ่งในข้อมูลตรงที่ การกู้ยืมกรมธรรม์นะคะ เขาจะเขียนเอาไว้นะคะ ว่าบริษัทจะคิดดอกเบี้ยทบต้นในอัตราสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ใช้ในการคำนวณเบี้ยประกันอีกร้อยละ 2 ต่อปี ความหมายก็คือว่าพอเราเปิดดูนะคะ หน้ากรมธรรม์เนี่ยค่ะ ในหน้ากรมธรรม์เขาจะบอกว่า ประกันชีวิตนะคะ ใช้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3.7 ต่อปี ในการคำนวณเบี้ยประกัน และถ้าเราจะกู้เราก็ต้องบวกไปอีก 2% นั่นหมายความว่ากรมธรรม์ฉบับนี้นะคะKruPeungยกตัวอย่างเนาะ นั่นหมายความว่ากรมธรรม์ฉบับนี้ เราสามารถกู้ได้โดยที่เราจะเสียดอกเบี้ยนะคะ เท่าไหร่คะ 3.7 บวกกับอีก 2% ก็เป็น 5.7% เท่านั้นนะคะ ต่อปีนะ ซึ่งมันถูกมากๆ แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หลักทรัพย์ใดๆมาค้ำประกันอย่างที่KruPeungบอก เพราะฉะนั้นนะคะ ยิ่งใครที่ถือทุนประกันสูงๆนะคะ1 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้านอย่างเงี้ยเป็นต้น เราสามารถเช็คดูมูลค่าเวนคืนเงินสดได้เลยค่ะ ว่าเราสามารถที่จะกู้ออกมาสักเท่าไหร่นะคะ กู้เงินสดๆออกมาใช้ได้ไวเลยค่ะ ไม่ต้องไปหาแหล่งเงินกู้ที่อื่นเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ากรมธรรม์เนี่ย มีค่ามหาศาลเลยนะคะ ถ้าใครที่ถือกรมธรรม์อยู่ลองเอามาสำรวจดูก็ได้ค่ะ และถ้าใครนะคะที่ไม่มีที่ปรึกษานะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจเรื่องประกันชีวิตคิดถึง KruPeung นะคะ KruPeung ยินดีให้คำปรึกษาแบบฟรีๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเพจนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ